เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ สมาคมเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจันทบุรี จัดโครงการประสานใจคนจันท์รวมพลังรักทะเลค่ะ ที่วิลล่าชาชารีสอร์ทตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี สมาคมเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจันทบุรี ร่วมกับบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดง จัดโครงการประสานใจคนจันท์รวมพลังรักทะเล เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน ในการดูแล พัฒนาฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดจันทบุรี และเพื่อสนับสนุนให้เด็กและเยาวชน เกิดการเรียนรู้ในการดูแลและอนุรักษ์พัฒนาฟื้นฟู ทรัพยากรชายฝั่งทะเล โดยมีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการ โดยมีนายสมคิด รุจิปกรณ์ ตัวแทนบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดกล่าวรายงาน และนายสมบัตินุชนาถผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 6 จังหวัดจันทบุรี น้องๆนักเรียนอาสาสมัครเข้าร่วมโครงการ สำหรับโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ดำเนินงานร่วมกับองค์กรชุมชนในพื้นที่ โดยโครงการดังกล่าวได้ดำเนินการปลูกหญ้าทะเล ป่าชายเลน สร้างปะการังเทียม รวมไปถึงการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลอย่างต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ดังนั้นสมาคมเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจันทบุรีร่วมกับบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดง จัดโครงการประสานใจคนจันท์รวมพลังรักทะเล เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน ในการดูแลพัฒนาฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งจังหวัดจันทบุรี และเพื่อสนับสนุนให้เด็กและเยาวชน เกิดการเรียนรู้ในการดูแลและอนุรักษ์พัฒนา ฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลขึ้นในวันนี้ โดยได้มีการปลูกหญ้าทะเลจำนวน 3,000 หลุม พร้อมมอบทุนส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรม ดูและอนุรักษ์พัฒนาฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล ให้กับ 7 โรงเรียนและ 2 เครือข่าย เป็นจำนวนเงินกว่า 80,000 บาทค่ะ